จดหมายถึงลูก เขียนจดหมายส่งให้ไปถึงลูก เรื่องพ่อเป็นทุกข์การทำนา ทำไร เมื่อปีที่แล้วน้ำท่วมข้าวจมตาย ปีนี้ยังโชคร้าย พายุถล่ม ข้าวไม่มี เขียนจดหมายส่งให้ลูกของพ่อ อยู่กทม ลูกของพ่อคงสบายดี ห่วงลูกเหลือเกิน กลัวเงินจะไม่มี พ่อลำบากเต็มที่ ไม่มีใคร จะพึ่งพา น้ำท่วมนา น้ำตาพ่อท่วมอก หนาวสั่นงันงก โธ่เอ๋ยหัวอกชาวนา จะก้าวจะเดินไปไหนไม่มีปัญญา หมดแรงอ่อนล้า ลูกจ๋าพ่อลำเค็ญ เขียนจดหมายส่งให้ไปถึงลูก ถึงพ่อเป็นทุกข์ ก็ยังห่วงลูกทุกเช้าเย็น หากมีเวลาก็กลับมาให้พ่อได้เห็น มาอยู่กับพ่อตอน เป็น ดีกว่ามาเห็น ตอนตาย มาอยู่กับพ่อตอน เป็น ดีกว่ามาเห็น ตอนตาย จดหมายถึงลูก